คลิปนี้มาต่อกันที่ศัพท์บัญชีหมวด 4 และ 5 นะจ๊ะทุกคน คำแรก Commission Revenue Earn รายได้ค่านายหน้า คำที่ 2 Service Revenue Earn รายได้ค่าบริการ คำที่ 3 Advertising Revenue Earn รายได้ค่าโฆษณา รายได้ตัวสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ Rent Revenue Earn รายได้ค่าเช่า ทุกคนสังเกตดูนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มรายได้จะมีคำว่า revenue earn ต่อท้ายของตัวรายได้นั้นๆ มาต่อกันที่หมวดค่าใช้จ่าย expense นะคะ คำแรกก็คือ salary expense แปลว่าเงินเดือน คำที่ 2 rent expense ค่าเช่า คำที่ 3 traveling expense ค่าพาหนะหรือค่าเดินทาง ตัวอย่างค่าใช้จ่ายสุดท้าย utility expense ค่าสาธารณูปโภค สำหรับในหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ ให้สังเกตคำว่า expense อยู่ด้านหลังของค่าใช้จ่ายนั้นๆ ซึ่ง expense จะแปลว่าค่าใช้จ่ายจ้า รอบนี้ก็มีแถมให้อีก store ร้านค้า investment ลงทุนหรือการลงทุน trial balance งบทดลอง คำสุดท้าย income statement งบกำไรขาดทุน หมวด 4 หมวด 5 จบไปแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย